เผือกยักษ์ตัวนี้นะครับ ชื่อก้องสยามนะครับ เผือกยักษ์เมืองตักกศิลานะครับ คือเผือกยักษ์เมืองมหาสารคามของเรานะครับ ก้องสยามนะครับ เป็นลูกแก้วฟ้านะครับ ตอนนี้ก้องสยามมีน้ำเชื้อจำหน่ายนะครับ โดนละห้าร้อยบาทนะครับ ชุดละห้าพันสิบสองหลอดนะครับ แล้วทางฟาร์มเราเปิดรับผสมจริงนะครับ คือในราคา ห้าพัน บาทนะครับ ประกันสามครั้งนะครับ จุดเด่นของก้องสยามนะครับ จ่ายลูกกระบาลเขาใหญ่ครับ กระดูกแข้งขาใหญ่ ยาวหนาลึกนะครับ ผลงานก้องสยามนะครับ ตัวนี้ชื่อหงสยามนะครับ อายุ ยี่สิบเอ็ด เดือนนะครับ สังกัดฟาร์มสิริมานะครับ จุดเด่นก้องสยามจะให้ผลงานนะครับ คือกระดูกแข้งขาใหญ่นะครับ โครงสร้างใหญ่ สามารถเอาไปพัฒนาปรับปรุงกับแม่พันธุ์เล็กๆได้นะครับ ส่วนตอนที่สองนะครับ เจ้ายูโรนะครับ เจ้ายูโรสังกัดศรีธันดรฟาร์มนะครับ เพิ่งลงสนามเมื่อเช้านะครับ รุ่นอายุไม่เกิน สิบแปด เดือนนะครับ ได้รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งนะครับ หรือว่าอันดับที่สองนะครับ ส่วนอีกตัวนะครับ ตัวนี้อายุ สิบสี่ เดือนนะครับ ถือว่ามาดีนะครับ ก้องสยามจุดเด่นจ่ายลูกก็คือนะครับ จะคล้ายๆพ่อหมดเลยครับ ส่วนเบอร์โทรติดต่อนะครับ ศูนย์หกห้า หนึ่งหนึ่งเจ็ด สี่แปดสองห้า นะครับ ที่ตั้งฟาร์มก็คือบ้านโพนนะครับ ตำบลโพนทอง อำเภอเชียงยืน จังหวัดมหาสารคามนะครับ ขอบคุณครับ
อ่าขอบคุณมากๆนะคะครอบครอบครอบครัวก้องสยามจากเบญจมาศฟาร์มสำเนียงเริ่มหายแล้ว <laughs> มันอายุเริ่มเพี้ยนนะคะ
อ่ะตัวต่อไป